มหาวิทยาลัยรังสิตจัดงานราตรีปฐมนิเทศประจำปี 2557 ซึ่งเป็นกิจกรรมต้อนรับนักศึกษาใหม่เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยรังสิต ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ มากมาย เริ่มต้นด้วยขบวนพาเหรดผู้บริหารมหาวิทยาลัย คณาจารย์ นักศึกษาเข้าสู่สนาม นำโดยดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ด้านบนเวทีก็มีกิจกรรมการแสดงต่างๆ มากมาย ที่แสดงถึงศิลปวัฒนธรรมของไทยอีกด้วยค่ะ สำหรับช่วงนี้พบกับดร.อาทิตย์อุไรรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตกล่าวเปิดงานและพูดคุยกับลูกๆชาวรังสิตค่ะ
มหาวิทยาลัย ที่เป็นขุมพลังแห่งปัญญาของชาติ เพื่อปฏิรูปประเทศไทย ไปสู่สังคมธรรมาธิปไตยการศึกษาของเรา คือนวัตกรรม นวัตกรรม เปรียบเสมือน การปล่อยนกอินทรี ทะยานสู่ท้องฟ้าโดยไม่มีสิ่งใดขวางกั้น เรา จะปล่อยนกอินทรี ทะยานสู่ท้องฟ้า ในค่ำคืนวันนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้ไปชมการแสดงกันมาแล้ว บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดและอลังการมากๆเลยทีเดียวค่ะ ช่วงหน้าจะมีการแสดงอะไรที่น่าสนใจอีกบ้างนั้น เจอกันช่วงหน้าค่ะ